คุณจอยสยามผมโซครับ คุณคิทตี้-ชิชา มาตยกุล Lawrence Wong ครับมะลิ โคทส์ ซาร่า AF ครับผม แล้วก็รวมไปถึงคุณวัดวัฒนชัยตรีเดชา นี่คือเหล่านักแสดงจากรับแซบ My Boss นะครับ เมื่อกี้ตอนเดินออกมาเปิดตัว ทำไมคุณต้องสนิทสนมกับบอสขนาดนี้ครับ
อ๋อ คือพอดีบริษัทเราลูกจ้างสนิทกับเจ้านายมากค่ะ ประชิดตัวกันตลอดเลยค่ะ
นอกจากสนิทแล้วก็เป็นสนมด้วย
เอาไม่เชิงขนาดนั้นนะคะ งั้นแนะนำตัวเลยได้ไหมคะ
เอาได้เชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ซาร่านะคะ ในเรื่องรับบทเป็นต้อมค่ะ แล้วก็เป็นพนักงานอยู่แผนกฝ่ายรุกค่ะ
ฝ่ายขายค่ะ
ไฟขาย
ก็ขายในเชิงรุกไง
อ๋อขายในเชิงรุกนะครับ
มะลิ โคทส์นะคะ รับบทเป็นปีค่ะ ก็จะอยู่ฝ่ายประสานงาน
ประสานงาน <laughs> ไม่ใช่ประสานงานประสานงานครับ
ประสานงาน
พอดีเป็นลูกครึ่งอะค่ะ ก็เลยพูดไม่ค่อยชัด
เล่นเป็นพี่ชายลอเรนครับ
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเล่นเป็นพนักงานโรงพิมพ์ครับ
ทำไมคุณกล้าจะเป็นพี่ชายลอเรนซ์ครับ
ดูหน้าผมเนี่ยมันจะเป็นพี่ได้ไง
เป็นเจ้าของโรงพิมพ์เป็นบอสค่ะ
เป็นบอส แต่วันนี้คนเคียงคู่พี่จอยไปไหน
พอดีว่าสามีของดิฉันนะคะ
อ๋อแรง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 ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
คือสามีของดิฉันนะคะในเรื่องชื่อคุณนันทเดชนะคะก็คือรับบทโดยคุณออย-ธนา
อีกหนึ่งคนครับคนนี้ไม่คุยคงไม่ได้ เพราะว่า import มาจากสิงคโปร์เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ลอเรนซ์ครับ ลอเรนซ์ speak Thai you okay
เอ่อ นิดหน่อย
นิดหน่อย นิดหน่อย โอเค
<laughs>
ในเรื่องนี้เล่นเป็นใครครับ
ไม่เข้าใจ
โอเค What about your character in this sitcom?
สวัสดีครับผมชื่อ Lawrence เล่นเป็น Ron ครับ Ron is a Singaporean who goes to the printing company and try to revive the business.
Yeah. อ่า
So he's someone who is very straightforward and someone who goes by the system. So there's a lot of cultural difference.
อืมันแตกต่างกันเรื่องวัฒนธรรม แตกต่างกันหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยว
แปลครับแปล
แปลหน่อยครับซาร่าแปลหน่อยฮะ
ซาร่าแปลหน่อยครับซาร่า
ก็เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขารับบทเป็นรอน
เออ ครับครับ
เป็นสิงคโปร์เป็นชาวสิงคโปร์มาทำงานในออฟฟิศซึ่งแต่สังคมในออฟฟิศก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับวัฒนธรรมของบ้านเขา
ฮะ โอ้
ก็เลยยากที่จะปรับตัวนิดนึง โดยเฉพาะที่ได้มาเจอพนักงานคนหนึ่งที่หน้าตา
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่มี
พูดเองนะ
ไม่มี
หูแว่วหูแว่ว
คือเรื่องนี้อยากจะเป็นละครซิทคอมที่เป็นเหมือนตัวแทนของคนทำงานออฟฟิศคือด้วยเปิดตอนหนึ่งมาเนี่ยเราจะมีการอธิบายคอนเซ็ปต์ว่าชีวิตเราเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยคือการทำงาน ฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้มีละครซิทคอมสักเรื่องหนึ่งที่ได้พูดถึงปรัชญาการทำงาน หรือว่าสะท้อนมุมมองของคนทำงาน แล้วก็แต่สะท้อนในลักษณะของมองโลกในแง่ดี หรือมองในเรื่องของความสนุก
ก็จะเป็นละครที่ให้ข้อคิดดีๆเยอะๆ แล้วก็เป็นก็คือทุกคนเป็นครอบครัวกันนะคะก็จะสะท้อนถึงไม่ว่าจะเป็นชีวิตทำงานหรือว่าชีวิตที่บ้านก็จะมีแบบมีเรื่องราวดีๆมาให้ชมกันและตลกแน่นอน
Kind of sitcom. It's a very different kind of sitcom, and we touch a lot on the human aspect.
Yes.
Watching it, you can cry with us, you can laugh with us, you can learn things with us, learn about friendship, learn about how to work together with people who are different from you. So I think it's a sitcom that's for everyone.
ลอเรนซ์ก็บอกว่ามาดูละครเรื่องนี้ด้วยกัน แล้วเด็กก็จะร้องไห้ไปด้วยกัน สนุกสนานไปด้วยกัน แล้วก็ที่สำคัญเวลาคนมาอยู่รวมกันและต่างคนต่างคิดต่างนู่นต่างนี่ สุดท้ายมันสนุกมากอยู่ในบ้านเดียวกันออฟฟิศเดียวกันนะครับ
ก็อย่างที่รอนพูดนะคะว่าเป็นซิทคอมสำหรับทุกคนดูได้ทุกวัย และก็อีกอย่างรับประกันฮาแน่นอน
ฝากรับแซ่บ My Boss ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวนะคะ นอกจากที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้นะคะ ในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีเรื่องราวใหม่ๆ เพราะเราจะมีลูกค้าแปลกๆมา ให้เราเผชิญกับปัญหานะคะ แล้วดูซิว่าเราจะมีทางแก้ไขยังไง แล้วก็จะสนุกขนาดไหนนะคะ ก็ฝากให้มายิ้มด้วยกันหัวเราะด้วยกันทุกวันศุกร์ค่ะ
คุณโบนิจิครับผมคุณน้ำฝนนะครับ เก้า-จิรายุครับ แล้วก็ใบเตย
ทุกอย่างมันตกผลึกหมดแล้ว
ครับ
นะฮะก็แต่เล่นก็ยังเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆชอบการแสดง แต่นี้มาเป็นผู้จัดก็ได้มาร่วมงานกับ True นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ True ด้วยนะครับที่ให้โอกาสผม
ครับ
นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องนี้ LOL ก็คือ Laugh Out Loud Laugh Out Loud ก็คือหัวเราะดังๆ แล้วหนังนักเรียนเนี่ยผู้ใหญ่ดูก็จะนึกถึงวัยเด็ก เด็กดูก็จะชอบ แล้วมันเป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต แล้วเราอยากนำเสนอว่า ไอ้หนังแนวนักเรียนเนี่ยเราอยากนำเสนออีกด้านหนึ่งที่มันเป็นด้านไว้ด้านขาวด้านที่มันดูดี คือทุกอย่างถ้าเรามองให้มันดี มองให้มันมีเหตุผลมีทางออกให้
เรารู้สึกว่าโอ้โหเราไม่เคยรับบทที่มันเยอะขนาดนี้ไม่เคยเป็นตัวที่เด่นขนาดนี้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ หนักใจนะตอนแรกก็หนักใจแต่ว่าโชคดีที่ว่า ในแนวทางที่พี่แบงค์กับพี่หนุ่มปูมาไว้คือ เป็นนักดนตรีที่ไปเป็นอาจารย์
ชีวิตเราอยู่แล้ว
ใช่ผม อยากลองมานานแล้วด้วยที่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่สอนคนจริงๆ
นกเนี่ยเขาจะเป็นคนเรียบร้อยหน่อยจะเป็นคนที่ก็คือรักครอบครัวแหละค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลธุรกิจครอบครัว แต่ด้วยความที่เรามีความฝันของการที่เราอยากเป็นครู
ครับ
เราก็เลยฉีกออกมาจากครอบครัวด้วยการแบบ เราขอเถอะก็เหมือนแอบเป็นแบบเด็กดื้อรั้นนิดนึงนะคะสุดท้ายแล้วเราก็มาเป็นครูเพื่อที่จะสานฝันของตัวเองเพื่อให้มันเป็นจริง
แต่คิดว่าบทของแพลวจะเป็น character ที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึก มีอะไรจะไม่ค่อยพูดกับใครซึ่งในความคิดของเตยคือดีเป็นบางสถานการณ์
บางมุม
บางมุมค่ะแต่ในความจริงแล้วคือมันจะเก็บทุกอย่างไว้ที่เราคนเดียวมันก็คงเป็นไปไม่ได้
ใช่
มีอะไรก็เลือกที่จะพูดออกมาให้คนอื่นเขารับรู้ดีกว่า
รับบทชื่อปั้นครับในเรื่องครับ ครับผมก็จะเป็น
นี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ
ครับ
นี่ยังไม่ได้ดูยังกรี๊ดกันขนาดนี้
จ้างมา
อ๋อจ้างมาปั้นเป็นไงบ้างครับในเรื่อง
ครับผม คือในเรื่องผมก็จะเป็นเด็กม.6 อะครับแล้วก็เราจะมี จุดเด่นก็คือเราชอบเล่นกีฬาบาสเราก็จะเป็นนักบาสโรงเรียนอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้แบบ หลายๆคนจะรู้จักเราสนใจเราในมุมของเราเล่นกีฬาอะไรเงี้ยครับแต่ ก็จะมีเพื่อนๆนี่แหละที่รู้ว่าแบบเราจริงๆแล้วฐานะทางบ้านเนี่ยไม่ได้ดีมากเราก็ต้องช่วยแม่ทำงานพิเศษเพื่อหาเงิน ช่วยแม่อะไรเงี้ยเราก็เป็นคนที่อยากเราอยู่กับแม่สองคนเราก็อยากที่จะช่วยแม่เพราะว่าแม่ก็ทำงานแบบเป็นร้านทำผมอะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะช่วยหารายได้เพิ่มให้เขาอะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบ บ้านจนนิดหน่อยครับแล้วก็เราก็จะช่วยแม่อะไรเงี้ยเป็นคนที่อยากที่จะโตเป็นผู้ใหญ่
เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับที่คิดว่าก็คงจะดูกันได้นะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้ง หลายๆวัยนะครับดูแล้วบางคนที่เคยผ่านช่วงชีวิตเด็กมาก็ดูแล้วอาจจะมีอมยิ้มคิดถึงตัวเองกันบ้างและสำหรับ
ครับ
คนที่เป็นเด็กๆอยู่ก็จะได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ย มันมีอีกหลายด้านนะครับอย่าไปหมกมุ่นอยู่กับเพียงด้านเดียวมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี จงมองแต่ในด้านที่มันดี นะครับแล้วเราก็จะได้อะไรจาก ซีรีส์เรื่องนี้ LOL ชีวิตคิดบวกอย่าลืม 18-19 กุมภาพันธ์นี้
นี่ปรบมือกับพี่หนุ่มด้วยครับผม
เรื่องราวเป็นเรื่องของ แก๊งเจ้านายกับแก๊งลูกน้องนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเวลาเราทำงานกันก็จะมีลักษณะเหมือน ความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครอบครัวกัน แล้วก็มีภาวะความเป็นแบบศัตรูกันเล็กๆน้อยๆประเภทแบบว่าเจ้านายใช้งานหนักเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยลูกน้องก็เมาเจ้านายกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นความสนุกของคนในออฟฟิศ ที่จะมารวมกันอยู่ในที่เดียวกัน ทุกคนมี character มีความแบบเขาเรียกว่ากวนประสาทของแต่ละคนนะฮะแล้วก็มีเส้นรักในเรื่องมีสามีภรรยาทำบริษัทด้วยกัน ก็มีฟอร์มใส่กัน หรือว่าบางทีก็ห้ามทะเลาะให้ลูกน้องเห็น ต้องแอบทะเลาะกันอะไรมันจะมีความสนุกสนานของคนในออฟฟิศที่มันเป็นค่อนข้างจะลงลึกไปในชีวิตของคนออฟฟิศจริงๆ ซึ่งมันเราตั้งใจทำให้แบบโดนใจคนออฟฟิศหลายๆคนนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ ก็จริงเลยครับ เพราะว่าเรา research เลยคือ research ที่ฟังดูดีนะจริงๆคือโทรไปถามนี่แหละฮะเฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยดิเป็นไงบ้างเฮ้ยทำออฟฟิศเป็นไงบ้างเฮ้ย เนี่ยเรื่องทะเลาะกันเรื่องนี้มีต่อยกันด้วยต่อยเรื่องอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบเรียกว่าถามกันมากกว่า แล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆนะแล้วมันจะเป็นลักษณะเหมือนแต่ละออฟฟิศก็จะมี detail ของชีวิตที่แตกต่างกันบางออฟฟิศก็สามารถกินข้าวที่ออฟฟิศได้เลยบางออฟฟิศก็คือไม่ได้บางออฟฟิศก็คือห้ามรักกันในออฟฟิศอะไรเงี้ยมันจะมี detail ต่างๆนานาที่เราเอามาเล่นในละครเรื่องนี้ครับนักแสดงแต่ละคนคัดเลือกตาม character ครับเป็นลักษณะเหมือนว่า เราคิดก่อนว่าในออฟฟิศเนี่ยคุณจะมี character ยังไง ซึ่งเราต้องหาจากคนที่ถือไมค์ที่แข็งแรงมาก อย่างสองคนนี้เป็นต้นนะฮะเราก็จะหาจากคนที่มี
อ่า สาวเหล็ก
ค่อนข้างจะตรงกับ character แล้วเราก็แบบว่าจับมาใส่แล้วก็ซึ่งเราคิดไว้แล้วนะว่า character เนี้ยในออฟฟิศจะมีแล้วก็เมื่อเอามารวมกันแล้วมันจะต้องสนุกแน่ๆอะไรเงี้ยครับแล้วนี้อย่างเช่นตัวละครลอเรนเนี่ยก็คือเราก็คิดว่าแหมถ้าเกิดสมมติมีเจ้านายหล่อๆมาจากเมืองนอกคือธรรมดาละครจะชอบเป็นแบบว่าพระเอกจบมาจากเมืองนอก มันก็ยังแบบยังไม่สุดๆนี่เอาแบบมาจากสิงคโปร์เลย import มาเลยแล้วดูซิว่าเอฟเฟกในออฟฟิศจะเป็นยังไงความตื่นตาตื่นใจของสาวๆในออฟฟิศจะเป็นยังไงมันจะมี detail ตรงนี้ที่เราใส่เข้าไปในตัว character ตัวละครเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนคุณโสภิตเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีทำหนังสือพิมพ์ แต่ว่าหนังสือพิมพ์แบบขายไม่ค่อยดีเหมือนในยุคนี้ฮะเราไม่ค่อยอ่านหนังสือพิมพ์กันใช่ไหมไอตัวสามีก็คือเข้ามาทำในส่วนของสิ่งพิมพ์ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่ายังต้องรักษาความเป็นหนังสือพิมพ์ไว้ ทีนี้ทำไมเราถึงมีคนถามว่าทำไมถึงยังต้องเป็นหนังสือพิมพ์ทำไมไม่เป็นออฟฟิศไปเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการมีหนังสือพิมพ์ไว้เนี่ยมันอย่างน้อยมันช่วยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าอุดมการณ์ของความเป็นงานที่ทำหรืออะไรพวกนี้มันยังมีตัวละครที่รักษาอุดมการณ์ไว้ เรื่องมันก็จะสามารถที่จะเดินทางไปสู่จุดที่เป็นเขาเรียกว่ามีอุดมการณ์ของตัวละคร หรือการเถียงกันเรื่องแนวความคิดได้ทำให้เรื่องเนี่ยมีเขาเรียกว่าโครงสร้างที่เอื้อให้เกิดความมีสาระในออฟฟิศได้อะไรเงี้ยครับเป็นต้น
รับบทเป็นปีทค่ะ ก็จะเป็นสาวบ้าผู้ชายเนาะโอ้ก็เป็นสาวเฮฮาคือเหมือน
<laughs> มัน เขาเรียกว่าไม่บ้าผู้ชายเขาเรียกว่าเป็นคนที่กล้าแสดงออก
การแสดงออกแล้วก็เป็นเหมือนเป็นคนเบอร์เบอร์จังหวะนรก
อ๋อ เออ
ก็คือจะแบบจะวิ่งเข้ามาตลอดจะตกใจตลอดเวลาอะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นคนที่ทุกคนในออฟฟิศก็รัก
รักครับ
แล้วก็เป็นก็
ถึงเขาไม่รักเขาก็ไม่บอกเราใช่ในเรื่องนี้จะเป็นอย่างนี้
เออ เราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เออเรา
แล้วก็ไม่รู้แต่ว่าไอตัวปีเรื่องมะลิมาอย่างหนึ่งคือมะลิเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบเขาจะมีเสน่ห์บางอย่างของความแบบโก๊ะกังของเขาที่แบบว่าพออยู่ในเรื่องแล้วมันจะมีความน่ารักเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยครับ ส่วนซาร่านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะเรื่องน่ารักนี่100%เลยใช่ไหมซาร่า
อ่า
มากค่ะ เล่นเป็นผู้หญิงเรียบ เรียบร้อยไหมคะ ไม่เรียบร้อยนะไม่เนอะก็เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเธอบอกหน่อยสิ
ก็ไม่นะ อืม ก็ไม่ เมื่อกี้ไงก็มีขี้งก
หรอ ฉันขี้งกเหรอ
มีแต่เรื่องดีๆอ่ะ
ประมาณนั้นก็จะเป็นคู่กัดกับปีทค่ะเล่นบทรับบทเป็นต้อมค่ะ
ใช่ค่ะ ต้อมฝรั่งเตี้ย
เป็นฝรั่งเตี้ย กับอีปีทฝรั่งสูงใช่ค่ะ
ปีดฝรั่งโยงอ่า
ก็คือสองคนทะเลาะกัน
ใช่
ก็จะตีกัน
อีฝรั่งสูงอีฝรั่งเตี้ยอะไรเงี้ย
ตีกัน ใช่ค่ะแต่เราจะสวยกว่าเราต้องยอมรับณจุดนี้นะคะ
อ่า
ค่ะ
ใครบอก
ฉันบอกเอง ค่ะไป ร่วมงานกับ Lawrence เหรอ ก็ดีค่ะ Lawrence จะพูดไทยไม่ได้ เราก็เลยต้องสื่อสารเป็นไม่ภาษาจีนก็ภาษา English right you
ใช่พี่ซาร่าเก่งมากจะ
คือ
yeah
พูดภาษาจีน
ใช่เขาซาร่าเขาพูดภาษาจีนได้เราเรียนพูดจีน
พูดภาษาจีนกับ Lawrence
กองเราอินเตอร์มาก
ได้เขาก็คุยกันอยู่ ก็รู้กันอยู่สองคนเราก็ไม่รู้แล้วเขาด่าอะไรเราบ้างเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ใช่ ตามนี้ค่ะ
ไม่ครับเพราะว่ามันมีคนพร้อมจะช่วยแปลภาษาอังกฤษตลอดเวลา
ใช่ทุกคนพร้อมจะ
ใช่
ทุกคนพร้อมจะช่วยกันอะไร
แปลให้ Lawrence อยู่แล้วค่ะ
แปลถูกไปถูกก็อีกเรื่องหนึ่ง
เงี้ยครับ ดูไม่รู้ไม่เป็นไรดูเอาจากมอนิเตอร์เอา
ค่ะ
เล่นได้ไหม มีครับมีซับไตเติลให้ดูครับ
ค่ะแต่
มีใครแปลไหม
How do you feel working with us here in
Thai
对
Thailand?
team.
你的工作好吗？这 个感
Yeah.
I feel
觉
blessed that I have this chance because I think it's a huge challenge for me, and to come here to work with such an amazing team and talented PA and all the other actors is such a great chance for me.
นี่เขาชมเรา เว้ยเขาชมเรา เว้ย
And even though every day, every time I come on set, it's really stressful because I was just trying to remember my lines and trying to remember their lines as well.
เขาบอกเราทะเลนเขาบอกทะเลนดี
But everyone was just really helpful and friendly and kind to me, and they tried to help me with my Thai lines, and yeah, it's a great experience.
You yeah
รักสาวไทยไหม
Huh?
Are you okay Tiger? You okay Tiger?
อ๋อ ผู้หญิงไทยน่ารักมาก
<laughs> สอนมาดีครับสอนมาดี ละครเรื่องนี้นะครับผมว่าทุกคนเนี่ยระดมมุกกันมาตอนถ่ายทำแล้วก็เราก็ช่วยๆกันทำให้ละครเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ให้มันมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สะท้อนความเป็นออฟฟิศที่สุดนะครับฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็ฝากเปิดช่อง True4U ดูละครเรื่องนี้กันนิดนึงนะครับ อาจจะเชื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับชีวิตของคนทำงานเหมือนกันกับพวกเราได้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็เรื่องนี้นะคะรับแซ่บ My Boss ในเรื่องเตยก็รับบทโสภิตค่ะก็เป็นเจ้าของโรงพิมพ์เป็นผู้บริหารค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบซิทคอมสนุกสนุกนะคะแล้วก็แต่ว่าจะเล่าถึงการทำงานของในบริษัทนะคะเราก็คิดว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายๆคนเองที่อยู่ในบริษัทก็จะเจอนะคะคือมันจะเป็นทั้งจุดเล็กจุดใหญ่ทั้งเป็นเรื่องภายในบริษัทเองหรือว่าเวลาที่เราเจอลูกค้าที่แบบเอ้ยแปลกๆไม่รู้จะปรับตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะมีปัญหาสนุกๆที่เกิดขึ้นท้าทายกับการแก้แล้วก็จะมีวิธีแก้ไขอะไรเงี้ยในแบบที่แบบว่าขำๆเนาะคือเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงก็จะมีหลายแบบเนาะอย่างตัวจอยนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ ผู้บริหารที่ต้องทำเป็นดุแต่พนักงานรู้ทันตลอดว่ามันดุไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นพี่ออย-ธนาเนี่ยเขาจะดุมากอือฮึแล้วก็ส่วนลูกน้องเนี่ยก็จะมีหลายๆ character เพราะฉะนั้นตัวละครที่เล่นอย่างเงี้ยก็จะมีทั้งคนที่เขาแบบเล่นตลกอยู่แล้ว เป็นคนที่เล่น comedy หลากหลายสไตล์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบฮาขำเลยหรือแบบเอ้ยอมยิ้มอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซิทคอมไม่เคยเล่นแต่ว่าเคยเล่นละครแนว comedy มาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็แต่ถามว่าจังหวะยังไงเราก็ต้องปรับดูอะเนาะ ครั้งแรกสองครั้งแรกมันก็อาจจะแบบเอ๊ะตัวละครหลายตัวที่เราไม่เคยร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการปรับกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มแบบเห็นละสไตล์ใครแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มเข้าขากันมากขึ้นให้สาระให้มากกว่าความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือน True4U อะนะเขาก็ให้มากกว่าความบันเทิงแล้วมันใช่เราก็รู้สึกว่าเออดีจังเราก็รู้สึกดีที่มัน เหมือนเป็นละครที่ให้อะไรกับสังคมในรูปแบบที่เอ้ยขำอ่ะเราก็เลยเล่นแต่ว่านอกนั้นเรายังไม่ได้ plan ว่าเราจะ เล่นอะไรอะไรอีกอะไร